อยากเป็นนักแข่งรถนะฮะ ไปดู Honda One Make Race มาหลายสนามฮะ มาสนามนี้ฮะที่พิลัสเซอร์กิตครับเพื่อนๆครับกับ Bumper to Bumper เราอยากเป็นนักแข่งรถฮะ เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่านะเพื่อนๆว่าการแข่งรถนะในรายการนะ Honda One Make Race นะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะฮะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะฮะที่สำคัญนะฮะ budget นะใช้เท่าไหร่กันบ้างนะนี่เพื่อนๆผมรออยู่2 คนเนี่ย ให้คุณมานี่สิคุณ
แดดร้อนน่ะ
แดดร้อนแม่นี่ อันนี้คือ
สปอนเซอร์ครีมกันแดดยังไม่เข้าเลย
นี่ อนาคตผู้จัดการนี่อนาคตผู้จัดการส่วนตัว
ครับผม เฮ้ยผมจะปั้นคุณนะ
เย้ ครับผม
ให้เห็นดาวตรงนั้นไหม นั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้คุณไปอยู่บนนั้นนี่
เดี๋ยวผมจะไปยืนบนโพเดียม
ใช่
รับถ้วยนะ
มันจะไปยากอะไรวะแค่แข่งรถมันจะยากเหรอ
ถูก
โดใครๆก็ขับได้รถอะมีใบขับขี่ป่ะ
โอ้ เอ้ยมีดิ
เอ้ยขับได้ไม่ยาก
มันจะใช้ budget มันจะใช้เงินสักเท่าไหร่กันวะ
เดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งมาถามเลยดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปถาม
นะ
ผู้จัดกันดีกว่า
ครับผม
ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง
ใช่สนามหน้านี่ยังมีเวลา
นะ ใช่
เราจะไปสงขลา
ไปขับกันที่สงขลา
ยังทัน
ไปเพื่อนๆไป
มากับเฮีย เนี่ย
ดูแค่รถ ดูระดับความ ไฮโซนี่ จะเป็นนักแข่งทั้งทีนะต้องมีรถ service ต้องอย่างนี้อย่างนั้นต้องอย่างสบายผมโถ ครับผมตอนนี้ฮะเราอยู่กับผู้อำนวยการนะครับจัดการแข่งขันนี่
ไหว้สวยๆก่อนดีไหมฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอี่ยม
ผม
สวัสดีครับ
ลำเนานะครับผม
ครับ
ผมไปดูการแข่งขันนะ Honda One Make Race มา2 สนามแล้วคุณเอก
อืม ครับ
คราวนี้ ผมสงสัยครับคุณเอกครับ
อืม
ผมอยากเป็นนักแข่งเนี่ยผมต้องใช้ budget เท่าไหร่ในการที่จะเป็นนักแข่งได้นะครับผมต้องมีอะไรบ้างนะเริ่มจากอะไรก่อนนะคุณเอกครับผม
Honda One Make Race อย่างแรกก็คือมีตังค์
ครับผม
พอสมควร
ครับผม
นะครับเพราะ One Make Race ก็ มันจะเรียกว่าถูกจริงๆก็ไม่ได้ถูกสักขนาดนั้นแต่มันควบคุมงบประมาณได้
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับอย่างแรกคือ One Make Race ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนก็ซื้อรถใหม่กัน
ซื้อรถใหม่มา
รถใหม่ก็ราคารถใหม่นะบวก
ประมาณ
แล้วแต่รถเลยของอันนี้ก็ประมาณ
ครับผม 700,000
700,000 700,000บวกของแต
ของแต่ง่
งซึ่งทุก One Make Race จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 แสนอยู่แล้ว เพราะว่าอุปกรณ์มันพอๆกัน
700,000 ครับผม
นะครับ400,000 ล้านหนึ่งประมาณ
1,000,000
ค่าแข่งแต่ละสนาม
ครับผม
ครับ
ถ้าคุณไม่ชน
อ่า
ก็จะมีแค่ค่าน้ำมันเครื่องค่าช่างค่าผ้าเบรกก็คิดว่าน่าอยู่ ถ้าไม่ชน100,000น่าจะจบต่อสนาม
ต่อสนาม
รวมค่า service เลยนะ service
ค่า service ด้วย
ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยเองนะ
ครับจ้าง service เขา
มีทีมถ้าคุณอยู่เฉยๆแต่งตัวอย่างเดียวมาอย่างเงี้ยประมาณไม่เกิน100,000
เอา ไม่เกิน 100,000
รวมค่าน้ำมันค่าผ้าเบรก
ทุกอย่าง
ยาง
ยาง
ประมาณนี้
รวมๆสนามละแสนถ้ามี3-4สนาม
ก็400,000
400,000
400,000
เผื่อไป500,000กัน
ไม่ 500,000
500,000
หลวมๆนะเผื่อฉุกเฉิน
เนี่ยเพราะว่าต้องมีเรื่องของที่พักทีมงานด้วย
ใช่500,000อ่ะ
ไม่ทีมงานก็จะรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
รวมอยู่นี้500,000
แล้วก็ทีมงานเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่ารับ service ไงสมมติว่าทีมเดียวเขา
ครับ
service 3 คัน 4 คัน
อ๋อ
ก็เฉลี่ยค่า50,000ต่อสนามอะไรเงี้ย
อ๋อเฉลี่ยกันไปนะถ้า budget น้อย
เขาก็เหมาองอาหารเขากินเองไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมเขาดูแลเราให้เรียบร้อยเราก็ซื้อแค่ยางซื้อแค่น้ำมันเครื่อง
อ๋อ
กระจกกระจิกอะไรก็ว่ากันไป
ยางต่อสนามนะอ๋อ สนามหนึ่งใช้ยางกี่ชุดครับเนี่ย
สนามหนึ่งผมก็น่าจะ
ประมาณ
spare สักหกเส้นส่วนใหญ่จะเปลี่ยนถ้าซ้อมเยอะหน่อยก็จะเปลี่ยนแค่คู่หน้านะเพราะรถนี้มันขับหน้านะครับก็ติดอยู่4
อืม ครับ
เส้นแต่มันไม่หมดหรอก
นะ
สามารถเก็บไว้ซ้อมทีหลังได้อีก
อ๋อ
แต่ก็คิดว่าถ้าจะซื้อใหม่ใช้ใหม่ก็สนามละ4 ถึง 6 เส้นก็แล้วแต่ความพร้อม
กี่ล้านแล้วกันคุณกัน
ฮะ
ครับผมก็
<laughs> โอ้ขึ้น
ไม่ แต่อย่าลืมว่ารถพวกนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วอ่ะสมมติว่าแข่ง2
ไม่หยุดเลยนะตอนนี้ ครับ
ปี 3 ปี
ครับผม
คุณก็สามารถจะถอดอุปกรณ์ออก
อ๋อของเก่ายังอยู่
เพราะว่าเราให้ของเดิมติดรถกลับไปหมดแพ็คอย่างดีคือของ
อ๋อนี่
อืม
จะบอกว่าย้อมแมวก็คงไม่ดีนะ
ไม่ได้ย้อมแมวเนี่ยเพราะเรายังไม่ได้ใช้เลยแล้วของใหม่ทั้งนั้นเลย
ของใหม่หมดเลยนะก็คือเอากลับไปใส่
ถูกไหม ใช่
จะใช้งานที่บ้านต่อจะอะไรก็
อืม
เอาไปขายต่อได้
มันก็ยังมีมูลค่าอยู่
โอ้แล้วก็เอาของแต่งเนี่ยไปขาย
ใช่หรือจะแข่งขายลักษณะทั้งรถแข่งเลยก็ขายได้ราคาอยู่
ก็ได้อีก
อืม
โอ้
เพราะตอนนี้รถแข่งอย่าง One Make Race ที่ขณะแข่งมา2 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ขายอยู่700,000 กว่าอยู่
นั่นไงเกือบคืนทุนแล้ว
แสนนะใช่ไหม ก็มันก็ยังมีมูลค่าของมันอยู่
นะ
เปรียบเทียบกับ
ครับ
ถ้าจะแข่งแบบถูกๆขับ race นู่นนี่นั่นเอาซากรถมาทำเอารถมาทำ
อ่าฮะ อันนั้นรถเราเองซะด้วยนะ
สุดท้ายซากรถอันนั้นมันก็อาจจะไม่มีมูลค่า
ช้า
ครับ
ของแต่งอาจจะขายได้บ้าง
ขาย
อืม
แต่คือไอ้ตัวรถมันไม่มีอะไรเลย
นิดหน่อย อ๋อ อันนี้ตัวรถยังมีมูลค่าเพื่อให้เราไป
ใช่ไหม ใช่ใช่
เหมือนเราเลิกแข่งแล้วให้เราไปขายกับเอาเงินกับ
หรือก็
budget กลับคืนมาได้
อย่างน้อยเก็บมาให้ลูกใช้ใครใช้ก็ยังได้อยู่ให้แฟนใช้ได้อยู่
เออใช่ใช่ประเด็นนี้ดี
นะมันก็เป็นลักษณะที่เขาทำกันคือเป็นลักษณะนี้
นะ ครับผม
นะครับแต่ถ้านี่เรื่องรถ
ครับ
อยู่ที่ประมาณนี้
ครับผม แล้วผมต้องมีเรื่อง
เรื่องของการแข่งขันเรื่องของตัวเองนักแข่งก็อย่างแรกคือมีใบขับขี่นะหรือถ้าเป็นเด็กค่อยว่ากันได้มีประสบการณ์ด้านโกคาร์ทหรือขับรถพอได้ขาถึงนู่นนี่นั่นว่าไปผู้ปกครองรับรอง
ครับ ได้เลย ครับ ครับ อืม
แล้วก็ ตอนนี้ประเทศไทยมีโรงเรียนสอนขับรถอยู่ TRA ของ Thailand Super Series เขามีโรงเรียนสอน
ครับ อ่า ครับ อืม
นะครับสอนแล้วก็ได้ใบขับขี่แข่งเลย
อ๋อเหรอ
เขาอบรมนะครับสอนใช้เวลา2 วัน
อ๋อครับ
นะครับหรือถ้าเป็น Toyota ก็จะมี Toyota จะมีแบบ3คลาส
ถ้ามีของเขา ครับ
จะใช้เวลาทางกันหน่อยใช้เวลานานหน่อยก็จะจบ
อ๋อ เราต้องใช้ใบขับขี่อันนี้มาเพื่อมาสมัคร
ใช่หรือไม่ก็ ฝึกเอาเองโดยมีอาจารย์ต่างๆนานา
ครับ
ที่เขารับ
รุ่นพี่บ้าง
รุ่นพี่
training ส่วนตัว
ครับผม
นะครับส่วนตัวเสร็จแล้วก็ไปอบรมที่รยสท
ครับ
เพื่อทำใบขับขี่ก็ได้อยู่เหมือนกัน
อ๋อมาออกใบขับขี่รถแข่ง
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนอย่างแรกเลย
ใช่
ใช่
นะแล้วก็เตรียมรถ
ถัดมา
นะ
ชุดแข่ง
ชุด
อันนี้สำคัญ
ชุดแข่งชุดหนึ่ง
ครับ
ซื้อใหม่ชุดแข่งต้องบอกก่อนมันมีอายุของมันนะ
อ่า
มันมีวันหมดอายุมีโน่นมีนี่ชุดเพราะชุดต้องกันไฟหมดทั้งตัว
ครับ ต่อใช่ต้อง safety
อย่างรายการของเราก็คือไม่ได้มีอะไร เยอะมากกว่ารายการอื่น
ครับ ครับ
ถ้ามืออาชีพจริงๆเขาต้องมีชุดชั้นในด้วยที่กันไฟ
อ๋อต้องมีข้างในด้วยฮะ
แต่ของเราก็แค่ ชุดแข่งก่อน
ชุดแข่งนอก
ชุดแข่งที่เห็นอยู่ข้างนอกเนี่ย
ครับ
เฉลี่ย 30,000
30,000ต่อชุดโอ
นะครับ 30,000ชุดหมวก
้
20,000 กว่า
20,000 กว่าครับ
บาลาคาว่าก็คือไอ้โม่ง
ครับผม
ของเราต้องมีให้ใส่ไอ้โม่งกันไฟ
มีฮะ
ไอ้โม่งกันไฟก็น่าจะสักประมาณ 4,000 อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่า
ก็ถุงมือ
ฮะ
ก็แล้วแต่ต้องกันไฟเหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ไป
แต่ก็มีราคาหลายราคาให้เลือก
ครับ
ตั้งแต่ 5,000 ยัน
เนี่ย
10,000 กว่า
อืม
นะรองเท้า
อ่ะ
ฮะ
ประมาณนั้นเหมือนกัน 5,000 ยัน
ครับ
10,000 กว่าแล้วแต่ ฐานะ
ครับผม
70,000
นะ
<laughs> อันนี้ชุดอย่างเดียว
มีอะไรวะ
ครับผมครับ
นะเพื่อน
ฮาน
ฮะ
ฮานอันนี้การคอ
ได้แพงนิดนึง
ครับ
ผมจำไม่ผิดตอนนี้น่ามี 20,000 กว่า 30,000
20,000 กว่า อันนี้
ตีเผื่อ
แสนหนึ่ง
ชุดอย่างเดียว
ตีเผื่อได้
อ่ะแสนหนึ่ง
100,000ตี
ตีเผื่อ
แสนหนึ่ง
100,000
ใช่
นะลดอีกล้านกว่า
ไม่แต่ว่ารถอะมันก็
แต่ขายได้ไง
มันทำอย่างอื่นได้เราปีหน้าก็ได้
มันขายได้ไง ถูก
ชุดก็ขายต่อได้นะ
ชุดก็ขายต่อได้อีกอ้าวเฮ้ย
มันก็อย่างน้อยหายไปครึ่งหนึ่งก็ยังดีก็ขายต่อไป
เออ อันนี้ก็จะเหลือแต่ค่า
แต่ก็จะบอกว่าแข่งรถมันไม่ใช่แข่งว่ายน้ำหรือแข่งวิ่ง
มึงบอก
รองเท้าคู่หนึ่ง
ราคาคู่หนึ่ง <laughs> มัน
กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อ่า
เอา
คือมันต้องมี
มีสแปร์
เงินระดับหนึ่ง
นะ
แต่ผมจะพูดถึงเรื่องของการควบคุม budget ค่าใช้จ่ายมากกว่าว่า
ใช่
คุณแข่งให้คุณรู้เลยว่าคุณต้องเสียเท่าไหร่
มันจะ fix cost ไว้ให้เรา
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเล่นรุ่นใหญ่ โมได้เต็มที่อันนั้นไม่มีวันจบ
อันนั้น fix ไม่ได้แล้วอันนั้นไปเรื่อย
วันนี้มาเครื่องคุณพังหมดไปอีก100,000 ล้านหนึ่งแล้วแต่เครื่องโน่นนี่นั่น
ครับ ครับ
มันก็จะควบคุมลำบาก
ข้อดีของ One Make Race นี่ก็คือแบบเราควบคุม budget ได้นะ
ใช่เพราะทุกคันเท่ากันหมดคณะกรรมการจากการแข่งขันจะควบคุมรถด้วยอะไรด้วยว่าให้
ครับ
ไม่มีการปรับปรุง
เยอะไม่ห้ามปรับปรุง
เพิ่มเติม เยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะรถจะเท่ากันต่างที่ฝีมือ
ฝีมือแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณต้องไปใส่รถอีกเท่าไหร่เท่านู่นนี่นี่นั่นไม่ต้อง
อ๋อรถพร้อมอยู่แล้วเราฝีมืออย่างเดียว
รถก็ทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกันใช้รถ
ใช้รถ
ส่วนตัวเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนผ้าเบรก
นะ
ปีละกี่หน
ปีละ
โอ้ยหลายปีเราอะ
สอง หน เรา2-3 ปีหน
จ้า
บางทีหมดรอบเลย
ใช่
แข่งรถสนามละหน
หมู
ยาง
สนามหนึ่งเปลี่ยนเลย
กี่ปี
ดามผมสาย4 ปีครับ4-5
โอ้สี่
ปีครับ
อันเนี้ย
ลากไปครับ
ที่บอกอ่ะ6 เส้น
6 เส้นต่อสนาม
ถ้า4 เส้นต้องหมดแน่นอน
แน่นอนต่อสนามเนี่ยต้องมี
อ่า
โอ้ปีหนึ่งเกือบ 300,000
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนบ่อยไหม
เดือนสองเดือนเดือนสองเดือน
เออ
มันเครื่อง6 เดือน
น้ำมันเครื่อง
อ๋อน้ำมันเครื่อง6 เดือนดิ
เอา synthetic ก็10,000 โล
อ่า
เออ10,000 โล
ดีทุกสนาม
สนาม
ถ้าจะให้มันมีสมรรถนะดีดี
ครับ
น้ำมันเกียร์คงไม่ต้อง
น้ำมันเกียร์ด้วย
ด้วย <laughs> จี๊ด
ด้วย ครับผม
อย่าง Honda City Hatchback เนี่ยเราแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุก
เลยผม ครับ
race เพราะว่ามันเป็นเกียร์
อ๋อ
CVT
อ๋อใช
ครับ
่เออ
เพื่ อให้ชีวิตของเกียร์มันอยู่ได้นานขึ้น
อยู่ได้นานเกียร์นี่
อืม
เพราะ
มันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคุณเอก CVT เนี่ย มันอึดอยู่
ถ้าทำตามที่ผมบอกอ่ะ
อึด
ครับ
จะไม่มีเพราะ Honda เขาทำมาค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ไม่มีอ๋อ อ๋อนี่ไง
นะครับก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์
ครับ
น้ำมันเกียร์นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเปลี่ยนทุกสนามซึ่ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย น่าจะ1,300
อืม
ไม่เกิน2,000อ่ะ
โอ้ยถูกเนอะใช้ได้อันนี้
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะ
ไม่เขาไม่มีค่า
ใช่
service ค่าแรงหรอก
ถ้าไม่มีอ้ายเพราะ
น้ำมันเครื่อง
ทีมแข่ง
มาแล้วไง
น้ำมันเครื่องก็ อย่างที่บอกน้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่เราเนี่ยขอสปอนเซอร์ได้ไหมฮะ
จะบอกว่าแข่งรถนั่นดีอย่างหนึ่งถ้าคุณขอของมาใช้อ่ะ
ดีกว่า
ของง่ายมาก
อ๋อให้เลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าขอเงินเนี่ยจะยากมาก
อ๋อนี่ไง อ๋อของเป็นของมาดีกว่าฮะ
เออขอเป็นของกระจุกกระจิกติดติ๊กเกอร์ให้เขาอย่างเงี้ยก็มันก็ช่วยเราได้เยอะไง
อืม อ่าใช่อย่างน้อยก็ค่าน้ำมันเครื่องค่ายางใช่ถูกไหม
ใช่ไหม ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรายการ One Make Race เนี่ยเขาจะควบคุมยาง
ครับ อ่า
ควบคุมนู่นนี่ซึ่งเราไปขอสปอนเซอร์ไม่ได้
ไปเปลี่ยนไม่ได้อ๋อ
นะครับอย่างผ้าเบรกอย่างของ Honda ไม่ได้ควบคุมคุณก็ซื้อผ้าเบรกแล้วแต่หรือไปขอใครมาก็เรื่องของคุณ
ได้เลยได้ขอค่ายไหนก็ได้มา
แต่ยางเราบังคับ
อืม
ใช่ไหม
ยางต้องเป็นของทางเรานะ
ใช่ใช่เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อ๋อ ก็
ยังไงฮะความ
นั่นแหละ
เป็นไงครับเพื่อนๆฮะ
ฝันสานฝัน
เพื่อนๆเราไปคำนวณเอานะว่า
อ่า
budget ของเพื่อนๆเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าแต่ผมอย่างอีกอย่างที่คุณเอกบอกมันสามารถ return กลับไปได้เมื่อเราเลิกแข่ง
อืม
ใช่
ถูกไหมมันไม่ได้ทิ้งไปเลยเหมือนรายการแข่งเหมือนขับ
มันไม่ได้แข่งแค่รายการเดียวปีเดียวจบนะ
race อะไรอย่างเงี้ย ขับ race นี่คือทิ้งเลยทิ้งรถนะ
ใช่ ใช่อย่างน้อย2 ปีคุณก็นั่นไปคุณก็
เออ
ใช่ไหมคือแข่งรถอ่ะคุณ
อ่า
ได้ยินคำว่าแข่งรถคุณก็รู้แล้วว่ามันไม่ต้องถูกมันไม่ถูกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ มันไม่ถูกอยู่แล้วใช่ นะเพื่อนๆถ้าอยากแข่งรถนะก็ตามนี้เลยเพื่อนแล้วคุณจะได้เป็นนักแข่งนะสักครั้งในชีวิตเพื่อนๆลองมาลองดูนะ
เป็นประสบการณ์ชีวิต
แต่อย่างเราใช่
ประสบการณ์ชีวิตถูกต้อง
อ่า
เราน่าจะไปหมดกับค่าพริตตี้ที่จ้างมาถ้าเราแข่งอะ
ถูกต้องฮะอย่าลืมฮะอันนี้สำคัญจ้างพริตตี้กลางร่มเพื่อนๆโอ้โคตรเท่
เอออันนี้ก็แล้วแต่นะ
พริตตี้เยอะชนะ
เออ
ถูกต้องครับผม
เนี่ยจะเปลืองค่านี้แหละ
<laughs> ขับเน้นสร้างภาพเพื่อนๆเฮ้ย
พี่อาร์ตไม่จ้างเลยจ้างแค่พริตตี้กับช่างภาพ
ถูกต้องสนุกเพื่อนๆลองดูนะถ้ามีกำลังเพียงพอนะผมว่ากีฬานี้มันน่าสนใจมากเลยนะเพื่อนๆฝึกทักษะนะของตัวเองนะแล้วก็ท้าทายตัวเอง
อืม อย่างเห็น One Make Race ต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเงี้ย
นะ นะ
รถแข่งเขาเนี่ย
อ๋อ
ขับจากบ้านเลย
อ๋อ
มาคนเดียวเลย
มาคนเดียว
เครื่องมือไว้ท้ายรถ
ทำคนเดียว
ทำเองเลย
มาจอดปุ๊บกางเต็นท์เองด้วย
อ่า
โอ้
นั่งทำเองสองคนผัวเมียหรืออะไรก็แล้วแต่
เหมือนกิจกรรมอ๋อเหมือนกิจกรรมแบบภายในครอบครัว
ไม่ได้จ้างใคร ไม่ได้จ้างใครไงคนไทย
จ้างแหลก
มีไหม
อ๋อมันไม่
ไม่มี
เปลี่ยนยางไม่มีหรอก
<laughs> ไม่มีเออใช่ใช่
ได้สเกลแบบนี้
หรือว่า
อ๋อแต่เราก็สามารถ
มาแข่งกันเอง
ไม่แล้วก็สเกลใหญ่
ทำอย่างนี้ได้
อย่างนี้เลยเหรอครับ
รายการระดับ One Make Race
อืม
ใช่ที่นู่นนะวิสขับอะไรพวกนี้นะ
มาอย่างนี้เลยขับกลับบ้าน
เออ โอ้อันนี้ของเราก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่
ทำงานต่อ
ถ้า
ไม่มีใครทำ
ก็ไม่เห็นมีใครทำ
<laughs> เราทำได้แล้วเพื่อน
<laughs> ถ้าอยากประหยัด
ถ้าอยากประหยัด
ถ้าเป็นช่างแล้วชอบทำอยู่แล้วก็นั่งทำเองเลย
เออ เฮ้ยได้ดิเพื่อนถ้าใครเป็นช่างอยู่แล้วนี่ก็พาครอบครัวมานะ
ใช่โอ้ใช้งานเลย
อะไรที่อู่มาที่อู่มาเนี่ยมาช่วยกันทำกันหน่อยแล้ว
สำหรับเมืองไทยจะแปลกๆนิดหนึ่งแต่ก็โอเค
ก็จะเหงาๆหน่อยจะไม่มีเพื่อนคุยเพื่อนก็จะนั่งกันอยู่สองคนเหงาๆอย่างเงี้ยทีมใหญ่แล้วหาสปอนเซอร์เอามากันแล้วกันนะมาร่วมกันถ้าใครอยากเป็นนักแข่งนะประมาณนี้เพื่อน
เออ เออ ครับ
แล้วสนามหน้านี้ มีอะไรพิเศษไหมฮะ
พิเศษสำหรับทุกคนเลย ไปสงขลา
อี
ครับผมโอ้โหเป็น
ไกลพอสมควร
ครับผม
นะสำหรับผู้จัดเองสำหรับนักแข่งเองก็ หนึ่งตื่นเต้นกับสนามด้วยแหละสนามเราไม่เคย
ครับ
แข่งที่นั่นมาก่อนเป็นครั้งแรกที่แข่ง
มันเป็นสนามยังไงนะคุณไหน
สตรีทไหมฮะ
street circuit
โอ้
ปิดถนนแข่ง
ว้ายเหมือนบางแสน
ปิดถนนแข่งใช่ซึ่ง โอกาสในการถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
ฮะ
หลุดออกไปก็เจอกำแพงอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็มีลุ้นหน่อยนึงนะแล้วก็
ครับ
สถานที่ไกลแต่แข่งริมทะเลเลยมันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ้าวชิลนะสวย ครับ
นะครับก็น่าสนใจ
นะ
ยางหกเส้นอยู่ไหมครับ
สนามสุดท้ายด้วย
สนาม
อยู่
อยากหกเส้นนะอยากหกเส้น
ผมเฉลี่ยให้เลยความจริงมัน4เองแต่เผื่อไป 6
อ๋อเผื่อไว้
พอบอกมันเป็นตัวเลขในหัวเลยนะ
เผื่ อเหยียบอะไรแตกอะ
แต่สนามอย่างนั้นต้องอาจจะต้องเผื่ออย่างอื่น
เผื่อกระชน
อืม
ไฟหน้าฝากระโปรง
ไฟหน้ากระชน
ล้ออะไรเงี้ยแต่ซึ่งผู้จัดก็จะเตรียมไปจำหน่ายอยู่แล้ว
น้ำมัน อ๋อมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่จำหน่ายนะจำหน่าย
มีจำหน่ายอยู่แล้วคือพร้อมเปลี่ยนเลย
ครับ
นะ
เราอะอยากถามเรื่องซีวิก
อ๋อ
ถามนายเลย
Civic One Make Race เนี่ย
ครับ
มีให้เห็นไหมฮะ
ไปโชว์ตัวไหมครับ
มีนะครับเพราะตอนนี้
อืม
Civic เรานี่ก็อย่างที่บอกมันอาจจะมี delay นิดหนึ่งในตรงที่ว่า
ครับ
ระบบรถมันอัจฉริยะมากนะครับซึ่งพอเอามาทำรถแข่งเนี่ยมันก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆนานาที่เราต้อง
มันติดเซ็นเซอร์ แก้ไข
แก้ไขเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่า
ครับ
99.99 แล้วล่ะ
เกือบแล้ว
แต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแผนใหม่นิดนึงก็คือจะให้ทีม
ครับ
นักแข่งที่ขับอยู่ใน City เราเนี่ย
ครับ
ไปร่วมแข่งขันงาน Endurance
อ้าว
จะได้พิสูจน์เลยว่ารถคันนี้อึด
งาน
แข่งจบไม่มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ
หรือถ้ามีเราก็จะรู้ว่าตรงไหนแล้วก็แก้ให้มันจบจะได้จบสักที
อ๋อ ก็เอา Civic กันเนี่ยไปแข่ง Endurance ไอ้
นะครับ ใช่ใช่รถโชว์เราไปแข่ง
ที่กำลังจะมีขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าว
ก็เรารอลุ้นตรงนั้นอีกทีหนึ่งเสร็จสับแล้วก็เราเปิดขายอีกทีหนึ่ง
อุ้ยอันนี้น่าตามไปดูนะ ใช่
อ๋อแล้ว
ครับ
นี่แหละเป็นไงผู้จัดนี่พิสูจน์มาให้แล้วว่ารถเนี่ยมันต้องอึดก่อนนะครับมันต้องแบบทนก่อนถึงจะเอามาให้แข่งกันเพื่อน
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมันพังง่ายไม่มี
ใช่ใช่ พอลดราคามันเสร็จสับมันซีวิกมันก็ค่อนข้างสูง
นะ ค่ะสูงกว่า
เพราะฉะนั้นวิธีการ
City อยู่แล้ว
test การทำ R&D ของเราค่อนข้างจะต้องเยอะ เลยที่บอกรถสมัยนี้ฉลาดมาก
ใช่
เซ็นเซอร์อยู่ทุกจุด
เซนเซอร์
ไอ้นี่
มันฟ้องแหลก
แก่นี่ฟ้องขนาดนี้นู่นนี่แทบจะลื้อมาทั้งคันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
ฟ้องแหลก <laughs>
ก็ต้อง ก็เราพยายามทำให้มันเป็นรถบ้านที่สุดเท่าที่จะบ้านได้ ครับ
อืม ไม่ไงเป็นไงครับเพื่อนๆฮะ
อืม
ก็ลองดูเพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นนักแข่งก็ลองมา ดู budget นะแล้วก็ลองมาปรึกษาเนี่ยผู้จัดดูนะครับว่าอยากเข้ามาร่วมการแข่งขันนะ
ครับ
Honda One Make Race
มาติดต่อได้มาพูดคุยกันได้เราให้คำแนะนำได้หมดหรือจะเอารถ second hand ก็เดี๋ยวเราหาคนขายให้
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งก็ได้
รถสภาพดีๆอยู่ก็
นะ
เอามาใช้ได้
ราคา second hand ก็ไม่ได้
อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมัน
สูง
ก็หายไป300,000โดยเฉลี่ย300,000 400,000แล้วแต่คุยกัน
เอาอย่างนี้เพื่อนมีทางเลือกอีกหนึ่งทางก็คือรถเนี่ย second hand พวกนี้
ใช่
เอามาแข่งต่อนะ
ครับ
ก็ เรียกได้ว่า ลองดูเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกเนาะสักครั้งในชีวิต
ส่วนเราอ่ะความฝันเราอ่ะเขียนจดหมายหาอาต่อยไตรภพ
ครับผม ใช่ครับ
เผื่อเขาจะมีรายการฝันที่เป็นจริง
อา
เขาต้องทำรายการเขาต้องทำรายการใหม่นะเขาเลิกไปแล้วนะ
ต่อยเธอไหม ไม่
ตอนนี้ปัญญาปันสุขเลยนะ
ปัญญาวันศุกร์นี่ไงคุณอโนไทยวันศุกร์ นี่นั่งอยู่ข้างๆกูจะไปหาใครแล้ว โอเคครับเพื่อนถ้าใครสนใจนะมาเข้าร่วม
อ่า
Honda One Make Race นะก็ติดต่อกันมาได้นะ
ครับ ครับ
ทางหน้าเพจเนาะ
เพจ GP Motorsport หรือเพจ
ครับผม
Honda One Make Race
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณเอก
โอเค
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ที่มาให้ความรู้นะว่าการเป็นนักแข่งเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะจะต้องเตรียม
ครับ ครับ
budget ยังไงนะ
ครับ
หาเงินแบบไหน
ครับ
นั่นแน่
นี่เราต้องเอาตัวคุณอโนไทยไปคืนนะ
ใช่อันนี้เรา
เมื่อกี้เราไป
ลักพาตัวมา
ลักพาตัวออกมา
รับตัวมาจากห้องอำนวยการเลย
ถูกแล้วครับเรา
เออ
ครับผม
พาขึ้นรถมาเลยฮะ
นี่เขารอแข่งอยู่นะ
นี่
เออ
เขารอคนไปเปิดเนี่ย
รออ ยู่ไม่มีประธานเปิดตอนนี้ประธานอยู่กับเราเพื่อน
เดี๋ยวเราเอาไปคืนก่อนนะ
เออเออ
ใช่ครับผม
เนี่ยเข้าสนามแล้วเข้าสนามแล้วครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bumper to Bumper ในช่อง Grand Prix Online ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลิลิตาฉัตรเมธีเกียรติค่ะ ชื่อเล่นชื่อลิตาค่ะ ชอบขับรถอยู่แล้ว แล้วก็เลยลองหาข้อมูลดู แล้วก็เจอรายการ TRA ค่ะ ที่ให้เราไปแบบฝึกขับรถ แล้วก็มีครูมีโค้ชมาช่วยสอนมาช่วยแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนได้เข้ามา เล่นด้วยกัน เริ่มแข่งมือสมัครเล่นเมื่อประมาณหลายอาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วก็สนุกดีแล้วก็เห็นว่ารายการนี้คนขาดมีพี่มีโค้ชบอกค่ะ <laughs> คนขาดก็เลยโอเค ลองลงดูก็ได้ค่ะ ทีมช่างเก่งมากค่ะ <laughs> ชอบไปขับโกคาร์ทชอบขับรถเล่น ชอบขับรถเร็ว แต่ว่าเวลาเราขับข้างนอกมันก็อันตรายไงคะมาขับในสนามมันก็ได้เต็มที่ค่ะฝากติดตามก็มี IG ค่ะ lita.lalal ขอบคุณค่ะ